เตรียมออกไปแข่งค่ะ คนไทยมารอเชียร์นะคะแต่มาเข้าในเขตโรงแรมไม่ได้ต้องอยู่ห่างๆกัน น่ารักมาก มาถึงสนามพร้อมกันจ้าไทยกับ เยอรมนี วันนี้แล้วเขาก็หยุดให้เราเข้าก่อนนะคะ คน อะไรนะเธอบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เดี๋ยวฉันจัดการโค้ชเยอรมันให้เด็กฉันเอง
เอาละครับวันนี้นะครับระหว่าง แขกอายุเท่าไหร่นะ
สามห้า
สามห้ากับสามเจ็ดจะมาเจอกันในสนามนะครับ โค้ชเราสามห้าโค้ชเขาสามเจ็ดนะครับกรุบกรอบนะครับ
เขาบอกว่าเขาชอบฉันเธอจำได้ไหม
ฉันจำได้ที่สวิต วันนี้เราจะมาเผยความลับนะคะโค้ชเยอรมันบอกชอบหน่องวันนี้ดูซิจะแพ้ทางหน่องหรือเปล่าหน่องเธอต้องจัดการนะวันนี้
มโนค่ะ
นางมามาขอถ่ายรูปกับเธอด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่
ไอ้ยะ
เขาบอกว่าเขาชอบฉัน
นี่ รู้สึกแฟนจะอยู่ทั่วทั่วโลกเลยนะคะ แป้นใส่หัวทำไม
ใหญ่ขา
อะไรนะ
หญิงแม่จะได้เขยเยอรมัน
หรือแม่จะได้เขยเยอรมันใช่ไหมแป้น
ใช่ค่ะ
ทำไมนางได้กินทุกคนเลยอ่ะ วานเราเป็นผู้หญิงเราจะยอมสิ
อะไรนะคะ
เขามาบอกรักพี่หน่องได้ยังไง
ใช่ค่ะเขาบอกรักพี่หน่องเมื่อสามปีที่แล้วเขาก็มาขอพี่หน่องถ่ายรูป
ที่ ที่สวิตเนาะ
ที่สวิตค่ะ
ให้นุชบอกว่า เขาเขาชอบฉันอีกแล้วเหรอ ยาเหรอคะ
ยางปูพื้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่สปอนเซอร์สบายเลย ลุงนอนสบายเลยนะลุง
มันน่าจะเป็นพื้นยาง
ผืนยาง อะไรนะคะโค้ชทีมนี้เคยขอถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่โค้ชเขาแพ้ทางฉัน
เขาเคยขอถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่โค้ชเขาแพ้ทางฉัน
รู้สึกยังไงคะชนะครั้งแรก
เขาก็เลยเหมือนแบบอุ้ยดีใจจังเลย
ฝากบอกพี่น้องชาวไทยหน่อยเราไม่ได้เอาไข่ต้มไปฝากนะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะอาจารย์เราเราชนะเป็นแล้วนะ
Yeah, first time that we win today. <laughs> We are very happy. วันนี้
เป็นไงคะวันนี้รู้สึกไม่เหนื่อยเลยเหรออ๋อดีดดีดดีดนี่หลังแข่งนะคะทุกคนไม่ใช่ก่อนแข่งนะคะ รู้สึกยังไงคะ
ชนะแล้ว
อยากเล่นอีกสักสามเซตเหรอ
เหมือนปลดล็อกเหมือนปลดล็อก skin ทองคำ
ใช่มีคนว่าเรามาว่าได้ศูนย์แต้มแต่เรา
เหมือนแบบแล้วทุกคนรู้ไหมเยอรมันชนะเกาหลีสามศูนย์เลยนะ
เออเป็นเป็นความภูมิใจของเราใช่ไหม
เลยนะ ดีนะที่แข่งมาแรก วันแรกของวีค่ะไม่งั้นต้องไม่ไหว เย้ พี่ก้อยเลี้ยงให้กินพี่จะเลี้ยงให้กินสักหน่อย พี่ก้อยบอกว่ากินซูชิอะค่ะพี่ก้อยไม่เลี้ยงซูชิเหรอคะ
สุดยอดมากอวยยศแม่หน่อย สุดยอด ปูสุดยอด พี่ลุ้นปูอย่างเดียวเลยว่าเลี้ยงขาดีๆนะเลี้ยงขาดีๆ
ว่าหนูอยู่ไม่ครบเซตสี่ใช่ไหม
เฮ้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 นี่ยังไม่แข่งใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกไม่เหนื่อยเลยพอชนะแล้วหายเหนื่อยเลย จังหวะได้มาก
แต่ฉันเห็นคนนู้นนะคนนู้นขาอ่อนน่ะ
เฮ้ยพอเซตสี่เซตสี่แล้วใช่ไหมคะหนูว่าขาหนูไม่ไหว
ฉันเห็นคนนู้นขาอ่อน
แกแกส่งซิมในห้องน้ำให้พี่ก่อน
ชนะแล้ว
ได้หมดแล้ว
นี่มีดูแลกันด้วย มีแกะมีแกะให้พี่ออนด้วย ชนะเป็นละโวย เย้ ชนะแล้ว แพ้เป็นพระชนะเป็นละโวย
ตอนแรกวันสุดท้ายฉันกะฉันกะเขียนแคปชั่นนะแพ้เป็นพาชนะเป็นไหม
เป็นไงคะโค้ชชัยชนะนัดแรก
นอนหลับแล้วครับ
หล่อเลย หล่อเลยใช่ไหม
นอนหลับแล้ว
<laughs> อีกหกแมตช์เราจะเอาลวดนะบอกเลย
จัดไปครับผม สู้ๆครับผม
<laughs> แข่งเสร็จกินข้าวที่สนามจ้า
นี่แพ้เป็นพาชนะเป็นละโว้ย
ฉันลงไปแล้วเหมือนกัน แพ้เป็นพาชนะไปแล้วโว้ยชนะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ <laughs> โป พรุ่งนี้สู้ไหม
สู้ค่ะ
พี่ขออีกห้าแมตช์ที่เหลือนะเป็นของขวัญให้พี่หน่อย
โอเค
เออ
ฉันอีกแน่เลย
ใครเชียร์เธอ พี่คนหลังไมค์มาถามฉันเยอะมากว่าใคร รู้จักเสียง
ไม่ได้ไม่ได้
รู้จักเสียงกรี๊ดสิ ชนะน่าจะต้องมีข้อความเยอะหน่อยนะใช่ไหม
ใช่ นี่นี่นี่เขาเชียร์ฉันอีกแล้ว
ใช่
เขาเชียร์ฉันอีกแล้ว
เอาของไปวางก่อนไหม
ฝากด้วยนะ
อ่าเรามาถามกูรูนะคะทีมนี้ทีมอะไรคะ
ทีมนี้ทีมฝรั่งเศสค่ะ
นี่ทำไมดวงเราสมพงษ์กับฝรั่งเศสตลอดเลย
<laughs>
ทำไมดวงเราสมพงษ์กับฝรั่งเศสปู
ไม่รู้
ปูชอบไหม
เล่นดีค่ะ
เล่นดีใช่ไหมเขาอยู่อันดับไหนรู้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าชอบดู
ชอบดูทุกทีมเลย
โอเคตรงนี้ตรงนี้ตัวแรกเจ๊ เจ๊ไปไหนมา
ไปไปคุยกับผู้บ่าวมา
สัมภาษณ์ งดน่ะ ก็จะกินข้าวอร่อยหน่อย <laughs> เป็นไงบ้างคะโค้ชแชมป์ชัยชนะของเรา ยิ่งใหญ่ไหม เป็นไงเป็นไงเออเราทุกคนต้องร่วมยินดีกับเรานะคะเพราะมันยากมากแล้วเราก็ทำได้ใช่ เย้ อ่าก้อยคิดยังไงยืนระหว่างแชมป์กับแขกคะ
รู้สึกเหมือนแบบว่าความกดอากาศมันต่ำมากนะตอนนี้
เอามาเอามา พี่มีไก่กระเทียมด้วย
มีตาแดงมีกุ้งเสียบมั้งหรืออะไรสักอย่าง
พี่มีกะเพราแล้วก็ไก่กระเทียม
แฟนฉันมาแล้วแฟนฉันมาแล้ว
เธอจะถ่ายรูปกับเขาไหม
เขาฟูฟี่อยู่เดี๋ยวก่อน เขากำลังฟูฟี่อยู่
กีฬาคือยาวิเศษมีแพ้มีชนะไม่เป็นไร บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกเราแพ้ตลอดเรายังไม่เห็นเป็นไรเลยบอกงี้ ใช่ไหม
พี่แต่เดี๋ยวในทางกลับกันเขาเขาเตรียมตัวมาดีมากเลยนะแต่กับเราอ่ะ
เอาเหรอ เออเออ
ความรู้สึกมันจะต่างกันนิดนึง
โอเคโอเค ตอนนี้พี่ขอเป็น เอฟ ซี ออน
เล่น
อันนี้ไม่ได้แกล้งพูดชอบมาก ออนสุดยอด
เก่าด้วยอ่ะสุดยอดอ่ะ
ไม่ คือคือปกติรู้ว่า
ขอแล้วเซ็นมาแล้วในสนาม
ฉันรู้เฮ้ยฉันมีคลิปฉันมีคลิปขอลายเซ็น
อะไร
เธอขอลายเซ็นออนในสนามฉันมีคลิป
ได้ต้องขอลายเซ็นมาแล้ว
ไม่ทุกทีอ่ะพี่ก็ว่าออนเล่นเก่งแต่มันได้ซ้อมแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ซ้อมพี่ไม่คิดว่าคนอะไร
เด็กอ่ะ
ไม่เคยจับอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
เคยมันเคยเล่นพอมันเล่นกับเอเชียแล้วมันเล่นกับเราอ่ะเด็กมันงงอ่ะเขาบอกว่าเพราะมันเด็กมันมี
อืม
อ๋อโอเค
ประสบการณ์ เขาบอกบอกเลยว่าเด็ก
แล้วเกาหลีอ่ะ
คือเกาหลีมันไม่เล่นมิกเหมือนเราไง
อืม
มันเล่นเหมือนยุโรปเล่นใช่ไหมเล่นดหลัก เออมันเล่น
อืมอืม ดีใจด้วยนะทุกคนพี่ดีใจพี่นอนไม่หลับแน่เลยอะ
ที่ชนะได้หนึ่งครั้งหนึ่ง
จบแล้ว
กลับบ้านยังมีความสุขแล้ว
นูต นูตมีคนมาส่งข้อความหาพี่บอกว่า
เขาเยอะหยันแล้วมากเขาดูถูกเรามาก
จะ ไม่ชนะใครแน่เลยศูนย์คะแนนกลับบ้านว่าอย่างเงี้ย
ให้เราก็ได้
พี่ก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะ
เราก็ได้เทปทีมอื่นทั้งหลายเซตนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะทุกคนของขวัญลูกแฝดของพี่ ผู้จัดการทีมเลี้ยงค่ะวันนี้ วันนี้ผู้จัดการทีมเลี้ยง เฮ้ยอยู่จริงๆเราเราไม่ต้องแลกเงินมาหรอกเรามาตลกกับเขาอย่างเงี้ยทุกวัน ผู้จัดการทีมเลี้ยงนะคะ อย่า เจ๊เอาอะไรอ่ะ
อาจารย์ ไปไปแม่ไปไป
พี่ออนไม่เอาเหรอพี่ออนเอาไปแล้วไปเอาไอติมก่อน
หวาน
นับให้เขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
นุชเอาอะไร ปอยขอแมคคาเดเมียหนึ่ง
ไม่เอา มีอันนี้ไหมคะที่เป็นโอริโอเป็นขนมปังประกบเอาขนมปังก็ได้ค่ะเย่ขอบคุณครับ
ขนมปังประกบเรียกทั้งหมดเลย
เหมือนที่ไทยอ่ะที่มันประกบ
<laughs> เอาแมคคาเดเมียมีไหม
ไม่มีค่ะพี่กิ๊ฟ
เอาแอลมอนด์ก็ได้
อันนี้อัลมอนด์ค่ะ
เย่เย่เอาอะไรครับคุณฉัตร นี่ ได้แล้ว
ไอศครีมเอ
เขาได้ไอติมพี่เอาอันนี้แล้วพี่ไปเอาข้างหน้าด้วยได้ไหมไม่ได้เหรออ๋อ เชียวยังเชีย
ขนมค่ะสองอัน
สองอันเท่าไอติมหนึ่งใช่ไหม
ใช่อ่ะขนมสองอันค่ะไอติมหนึ่ง
กินหมดบ่ล่ะ
อร่อยมาก
ไป ไม่กินเหรอน่ะ
กินนี่จ้ะ
โอ้ยดูดิกินน่ารักกรุบกริบ ก็ให้เสียเงินแล้วสบายใจแล้วเหรอ
สบายใจแล้วค่ะ วันนี้ชนะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้อยากกินเงินอีก ใช่ ครบยังคะ
โอเคค่ะครบแล้วค่ะ
พนักงานเช็คจำนวน
เดี๋ยวหลานไปฝากแม่ก่อนนะ
กับโรงแรมเราเย้ๆ
สำหรับวันนี้ที่เราชนะเยอรมันเป็นยังไงบ้างคะโค้ช
ก็วันนี้ชนะสามหนึ่งนะครับจริงๆเสียดายครับว่าน่าจะชนะสามศูนย์นะครับเซตเซตแรกเราห่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยตรงเกมเสิร์ฟเขานะครับแล้วก็ทำให้เขาได้ไปแต่ก็ก็ยังโชคดีที่ลูกทีมยังยังไม่ท้อครับแล้วก็กลับมาได้ในในในสามเซตหลังครับ วันนี้เองเขาผมมองว่าเขา error ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ของเราเองเนี่ยวันนี้ได้มีทุกคนนะครับชื่นชมนักกีฬาทุกคนครับเล่นเล่นเล่นได้ดีตามที่ตามที่วางแผนไว้นะครับก็ขอบคุณนักกีฬาทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์เริ่มต้นของของสัปดาห์ที่สี่ที่เราสามารถเอาชนะทีมเยอรมันได้นะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันเล่นกันอย่างสนุกสนานและสามารถเอาชนะทีมเขาได้อะค่ะ